เฮ้ยเจ้าแมววันนี้ฉันไม่อยู่บ้านนะ
รู้แล้วนะไม่ต้องพูดมาก
วันนี้ฉันจะไปล่าท้าผี เพราะเมื่อวานฉันเพิ่งรถล้มมาเนี่ยโอ๊ยปวดหัว เดี๋ยวฉันต้องไปขอรุ่นพี่ก่อนนะเผื่อได้
แหม่ ไม่เอารุ่นพี่ไปด้วยเลยล่ะ
โอ้รุ่นพี่ไม่ได้อยู่กันฉันสักหน่อย
แล้วเกี่ยวอะไรอ่ะเป็นแฟนกันไม่ใช่หรอไปด้วยกันแป๊บเดียว
ไง แกนั่นแหละเธอน่ะนะ
พี่บ้า
ฉันไม่รักเอาแกแล้ว
ไม่เป็นไรไปอยู่กับอัญชันก็ได้อัญชันใจดีจะตาย
เออไปดูไปก็ไป bye bye กุญแจรถถึง บืน รุ่นพี่
ว่า
วันนี้ขอ ตังไปเที่ยวหน่อยได้ไหมน่ะ
เที่ยวไหนอะ
ล่าท้าผีอะ
ล่าท้าผีอะไรผีกัดคอเองตายนะ
ไม่เอาอ่ะได้ไหมนะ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 
เอาไป
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผีหักคอคอยดู
เออ หักคอก็ตายไปสิลงนรกไปเลย
ไปกับใครอ่ะ
ไม่บอกไปกับเพื่อนครูฉันนี่แหละ บ๊ายบายบุยบุย ไปดีกว่า โอ้ลืมลาครูโอ้ไม่ใช่ลืมลาครูใหญ่ ฮัลโหลค่ะครูใหญ่
ว่า
คือวันนี้หนูขอมาลานะคะหนูขอลาพักร้อนค่ะ
อ้าวเหรอทำไมอ่ะ
ก็พอดีว่าหนูอะค่ะล้มค่ะล้มคือหนูขับไม่ระวังคือรถมอเตอร์ไซค์มันก็เลยพาพลิกคว่ำมาค่ะ
ลาสักวันเดียวก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง แล้วใครจะมาสอนแทนวิชาภาษาไทยอ่ะ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะหนูสอนวาดรูปค่ะ
เออนั่นแหละแล้วใครจะมาสอนแทน
ก็
วันนี้มีเรียนตั้งห้าชั้นนู่นนะใครจะมาสอน
โอ้ครูใหญ่ค่ะก็ดูแผลหนูก่อนสิคะเลือดเต็มเลยเนี่ย
โอ้ย เจ้าวอตตี้วูดตี้วุ้นขนมปังก็ยังมาลาอีกนะนั่งนะ วุ้นก็ยังโทรมาลาอีก
ขอโทษนะคะแค่นี้ก่อนนะคะ ตืด
ลาครูให้เราด้วยไหมอ่ะ
ลาแล้วครูบอกว่าอนุญาตได้แต่แค่วันเดียวนะ
ป้า ฉันลงทุนขอแฟนเลยนะเนี่ยแฟนบอกว่าขอตังก่อนฉันก็เลยต้องให้ไป20,000
เธอชอบสีชมพูเหรอเนี่ย
เปล่าอ่ะฉันชอบสีเขียวแต่ว่าชุดมันเหลือแค่สีชมพูอ่ะแฟนบอกว่าสีเขียวยังไม่ได้ซักเลย
เธอฉันจะมาบอกอะไรนะคือวันนี้นะเราจะไป
ฉันรู้แล้วน่ะ
ผีอะแต่รุ่นพี่บอก
รุ่นพี่โทรมาบอกอ่ะรุ่นพี่โทรมาบอกฉันแล้วล่ะ
เออ กู๊ดไนท์แฟนเธออะแฟนเธอชื่อกู๊ดไนท์ใช่ปะ
เปล่าแฟนฉันไม่ได้ชื่อกุดไนท์
คือพอดีว่ารุ่นพี่บอกว่าเดี๋ยวผีจะหักคอไปลงสวรรค์นะ ฉันโกรธรุ่นพี่แล้วฉันไปคุยกับรุ่นพี่10 กว่าวัน
แล้วเธอไม่กลัวเลยเหรอ
ก็ไม่กลัวหรอกก็แค่ผีเฉย
แล้วเธอจะพาฉันไปที่ไหนอะ
ก็เดี๋ยวก็รู้ มันตรงข้ามสะพานแดงที่เราไปเจอผีด้วยกันอะจำได้ไหมอะที่เธอล้มตีลังกาหัวฟาดพื้นอะและฉัน
เธอไม่ได้ไปไม่ใช่เหรอ เธอไปกับใครอ่ะเราไม่ได้ไป
อ๋อฉันไปกับแคนดี้ แคนดี้ล้มหัวฟาดพื้นตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วเธอจะไปอีกทำไมอ่ะถ้ารู้ว่ามันร้ายแหละ
ก็คือตอนนั้นอ่ะฉันขับรถมอเตอร์ไซค์ไปแล้วเห็นไหมฉันได้แผลมาเป็นเริ่มเทิมเลยเห็นไหมตาฉันได้ขีดมายาวถึงคอเลย
แล้วเธอจะไปอีกทำไมอ่ะ
ก็วันนี้ฉันจะไปแก้แค้นยมทูต
ยมทูตอะไรล่ะก็อยู่นรกสิยมทูตอ่ะ
ฉันรู้ว่าทางนรกมันอยู่นะฉันเห็นข่าวใน TikTok นะ ฉันเปิดดู TikTok กันนะ เอา เธอหน้าเดี๋ยวเลี้ยงหมูกระทะ1 วัน เร่ง speed กันละกันนะจะได้ไม่ต้องช้าๆคูณ2เลยฉันเร่ง ปกติฉันขับแค่60นะเธอ โอ้ย แต่ว่านึงฉันขับผิด อาจจะขับแค่60ก็พอ ฉันขับรถช้านะเป็นครูอะแต่วันนี้เราหยุดสอน1 วันก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เธออย่ากัดเล็บสิ นี่ฉันว่าทับทิมอัญจลินนะที่เขาอะลาออกจากเป็นครูนะเพราะเขาไปขายก๋วยเตี๋ยวฉันเคยไปกินร้านเขาคือแซ่บเร่อรังอรังกงอรังการโอ๊ยฉันพูดผิด เธออยู่จังหวัดไหนหรอ
ฉันก็อยู่จังหวัด อะไรไม่รู้แหละแต่ว่าอยู่ในเมืองซากุระเนี่ยแหละ
เธอฉันลืมอะไร
ใกล้ถึงยังเนี่ย
ใกล้แล้วนะแป๊บเดียว รอแป๊บ
แถวนี้เขาว่าอุบัติเหตุเยอะนะ
ไม่เยอะหรอก
เขาว่าเยอะนะ
ตรงนั้นแหละที่ฉันเจอตอนนี้มันตอนเช้าตอนนั้นฉันไปประมาณเที่ยงคืนกว่าๆนี่แหละ
แล้วเธอไปทำอะไร
ก็ฉัน คือตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าเพื่อนของฉันที่เขาอยู่โรงพยาบาลเขา ตุยเย่หรือเปล่านะ
โหนี่เธอไม่ไปเยี่ยมเพื่อนขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะตอนเช้าฉันไปเยี่ยมแล้วเอาแอปเปิลแม่เขากินฉันบอกว่าวันนี้ไม่ได้มาเยี่ยมนะ เขาก็บอกว่าได้เลยแล้วบอกแฟนมาเยี่ยมก็ได้กับคุณพ่อกับคุณแม่เขา
เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
แล้วก็ถึงโอ้ยบ่นอยู่นะฉันไม่น่าพาเธอมาเลย
ฉันร้อนแล้วเปิดแอร์แรงๆหน่อยปากเธอก็เหม็นเนี่ย
อ๋อขอโทษฉันลืมแปรงฟันตอนเช้า อ่ะเดี๋ยวเปิดสุดเลยโอ๊ยแล้วฉันหนาวเอาผ้าห่มให้ฉันหน่อยฉันเอาขึ้นรถดูนะ มา
ไปเร็วๆใกล้ถึงยังใกล้ถึงยัง
โอ้ยใกล้ถึงแล้วเนี่ยแป๊บเดียวอย่าเพิ่งบ่น ปากฉันก็ไม่ค่อยเหม็นนะเธอ
ร้อนมันร้อนฉันบอกว่ามันร้อน
โอ้ยเดี๋ยวฉันเปิดแอร์ให้สุดเลยอะไป
ฉันเหม็นปากเธอเนี่ยเร็วๆรีบขับหน่อย
เออเดี๋ยวฉันเงียบไว้
ใกล้ถึงยัง
เนี่ยบอกไม่ให้ฉันพูดไง โอ้ยมันเกิดอุบัติเหตุเธอรถบูบี้หมดแล้วบูบี้ เธอฉันว่าฉันเคยเห็นแคนดิก โอ้ยฉันพูดผิดฉันล้อเล่นนะคือฉันบอกว่า เอ๊ยยากุ
เร็วๆหน่อยสิ
เนี่ยแหละใกล้ถึงแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียว เนี่ยฉันพกตังมาแล้วเนี่ยไว้กินข้าวข้างทาง
เอาแล้วไปไหนอะ
บินไง
เอา
เห็นยากุซ่าแล้วเนี่ยใกล้ถึงแล้วนะ
เห็นยากุซ่ามันก็ อันนี้สิ
มันไม่ต่อยหรอกยากุซ่าสูตรสีพูอ่ะ ไหนคะ
ไม่หมายถึง
เอ้ยเธอ